ตอนนี้ใส่อะไรเข้าไปแล้วคะ
น้ำตาล
ใส่น้ำตาลแล้วต้องทำยังไงต่อคะ
คน
ต้องคน คนยังไงคะ ต้องค่อยๆคนหรือเปล่าคะ
คน แล้วก็ต้องค่อยๆคนแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ หันหน้ามาใกล้ค่อยๆคน แล้วยังไงต่อคะ คนแล้วยังไงต่อคะ ต้องค่อยๆคนให้มันยังไงนะคะ
ให้มัน ละเอียด
ให้มันละเอียด ให้มันเข้าๆกัน ค่อยๆคน หนูพาจับหม้อไว้ด้วยลูก จับหม้อไว้ด้วยค่ะ เอามือข้างซ้ายจับหม้อแล้วก็คน ให้มันเข้ากัน ใช่ไหมคะ
แม่ไม่สีแล้วบ้าง
มีสีอะไรมั่งคะลูก
สีแบล็ค
สีแบล็คแล้วมีสีอะไรอีกคะ สีแบล็ค น้ำตาลเป็นสีอะไรคะ เมื่อกี้หนูพาตักน้ำตาลเป็นสีอะไรคะลูก
White
น้ำตาลเป็นสีไวท์ แล้วกล้วยเป็นสีอะไรลูก
yellow
เอาแล้วเนยเป็นสีอะไรนะคะ เนยเป็นสี
แม่นี่
yellow หรือเปล่าคะ
ทำไม
อันนั้นเกลือค่ะลูก เกลือ
แม่ทำไมช้อน
salt
ทำไมนะพาเอาเอาเอาช้อนของเล่นไปวางตรงนี้แหละ
อ๋อไม่ใช่ช้อนของเล่นลูก อันนี้ช้อนของจริงค่ะ ช้อนใช้ได้ค่ะลูก โอ้ โอเค เดี๋ยวคุณแม่จะเติมเกลือแล้วนะคะใครจะเป็นคนเติมคะ
ค่ะ กะเพรา
หนูพาจะเป็นคนเติมอะไรนะคะ
จึงเก
เกลืออะไรนะคะ
เกซ่า
salt very good.